อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามก็คือละครเมืองแก้ว ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคืนนี้เนี่ยใครที่ชอบแบบฉากว่าความ ฉากกฎหมาย
นี่
ห้ามพลาดเด็ดขาด คืนนี้เป็นคิวของเข้ม หัสวีร์ค่ะ จะเป็นพยานให้คะน้า ริญญารัตน์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปหาหลักฐานเรื่องรถของพี่ตรินเศรษฐโชติที่โดนชน แล้วก็เป็นพยานสำคัญที่เคยเจอในวันเกิดเหตุ ฉากนี้เข้มขึ้นศาลครั้งแรกนะ ก็เกรงอยู่ไม่น้อยนะคะ เพราะคุณผู้ชมดูอะ
ครับ
บรรยากาศต่างๆเนี่ยคือเหมือนจริงสุดๆนะ ส่วนฟีฟ่า เปรมอนันต์ก็มาด้วย มาเป็นกำลังใจให้เจ้านาย เบื้องหลังเลยเป็นการช่วยป่วนเอ้ยไม่ใช่
ครับ
ช่วยส่งกำลังใจให้อย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่
วันนี้คุณต้องพูดอะไรมั่ง
เป็นพยานครับ
อืม
เป็นพยานให้ นั่นแหละ
ให้ <laughs> คุณเพลช่วยดิ
งามชื่นครับ งามชื่นครับ
<laughs> ให้หามชื่น
เป็นคดีที่พวกเรากำลัง ต้องการหาความยุติธรรมให้กับคนที่ไม่ผิด
รุ่นพี่เราจองเลยเหรอ
เออ คือมันอาจจะ ออกอากาศไม่ได้
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี วันนี้มาศาลอาญาพิพากษาเรื่องคดีความหลายคดีความด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ก็มีว่าคดีความของ งามพิษผมมาชิวทุกวัน พี่ถ่ายผมอยู่ไหมเนี่ย
เบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้ คือสนุกแน่นอน ไม่เชื่อดูจากบรรยากาศเมื่อกี้ได้เลย
ให้ทุกคนรอติดตามมีฉากให้ลุ้นเยอะอยู่เหมือนกัน ให้ทุกคนได้แบบได้ตื่นเต้นไปกับพวกเรา
เข้มชอบร้องเพลงมาก แล้วถ้าสังเกตนะ พี่ปุ้มคุณผู้ชมครับผมสัมภาษณ์เราเนี่ยมันจะคัดเป็นคัดแล้วแบบว่าคนจะเข้ามาเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะเข้มสนมากไม่มีความ
ค่ะ เออ
continue ในการสัมภาษณ์อย่าพูดอะไรก็พูด
เออเออเออ
มันก็กลายเป็นคัดคัดคัดแบบนี้แต่บอกเลยนะฉากในศาลดุเดือดมาก
ว่า เออ
ตั้งแต่วีคที่แล้วแล้วนะครับเรื่องนี้คดีนี้จะจบลงยังไงเดี๋ยวต้องติดตามนะพี่ปุ้ม
รอติดตามห้ามพลาดนะเกาะติดกันเลยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ